เห็ดมีแต่ดอกอุ้ยดอก แย่งทาก ซะนี่แหม ปาดอ้วนอวบจนแตก ปุ่น ใหญ่คัก นี่ดอกหนึ่งตุปุอยู่นี่เห็นบ่พี่น้องจ้ะ นี่โอ้ยบักยางงามหนึ่ง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพามาเข้าป่าอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าป่าอีกแล้วค่ะเก็บเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดกำลังออกหลายพ่อแม่พี่น้องเขาก็ต้อง เฝ้าเก็บเนาะจ้ะเนาะ ข้าแต่ ตาข้าแต่แนม มาสิกิ่งคนลนคนลน ลมอุกลมหันนะพี่น้องเอ้ยไป มันนี้สิมานบ่มันหลุนน้ำกันนะจ๊ะเด้อนะครับเห็นดอก ดอกหนึ่งแต่ว่าห้อยทากิน เจอแล้วจ้าดอกแรกแหกหมานพ่อแม่พี่น้องนี่ ดอกแรก โอ้ยไปถือดอกหน่อยแล้วปิดไว้ปิดไว้ สละเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ เพีย งามหลายพ่อแม่พี่น้องเพีย โอ้ได้ งามอยู่แต่ว่าถือถากินนี่ ดอกนี่ไหม นี่อีกจ้ะโอ้ขาวอวบมากเนาะ อวบๆเลยจ้ะแต่นิ่มๆนะจักหน่อย อืม โอ้ย ห้อยคนเก็บกระหลายอยู่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งตุปุอยู่นี่เห็นบ่พี่น้องจ้ะ ตุปุตุปุเลยเก็บไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปตัดขาจ้ะ เห็ดงามเนาะ ดอกแข็งแข็ง คนนะสองดอกเลี่ยงกัน เห็ด หลุ่นนี่เนี่ยมันงามมันแสบนี่ นี่ เพีย <laughs> มาเจอ ผู้สาวในป่า โอ้ยดอกนี่คืองามแต่เห็ดมีแต่ดอกงามๆเนาะ เห็ดมีแต่ดอกอุ้ยดอกนี่งามคักพี่น้องเอ้ย งามงาม เอาเมื่อนำเด้อ อุ้ยบักยางงามหนึ่ง อุ้ยสวยมาก นี่โอ้ยเอามันอันนี้แล้วมันโลม โลม นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดงานไปเห็ดอยู่ในอันนี้มันแสบตา มันโลมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยดอกผุนงามคักพึ่ง อุ้ยดอกนั้นเห็ดตุมุอยู่ <laughs> ปาดดอกนี่แม่ผึ่ง แน่นเฮ้ยคุณน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยดอกนี่ไหม ฟาดยุงยุงยุง ยุง อันนี้น้องเพิ่นมาก่อนเบิ่งพ่อแม่พี่น้องน้องได้หลายมีแต่เห็ดงามๆเนาะเห็ดปลานี่งามเด้ ปลานี่สวยสวยมากเบิ่ง อันนี้ นี่อีกดอกหนึ่งเพิ่นทงถามมาดามให้มาดามมาเก็บ ดอกน้อยๆมันนี่ใส่ต้มยำแซ่บหรือว่าแกงคือแกงมือว่านแกงดอกละค่ำนะแม่ <laughs> แซ่บ นี่จ้ะ นางเร็ว แล้ววะ บ้านเนี่ยไปห่อใส่มันไปห่อทั่วทีบแล้วแล้ววะ <laughs> แล้วก็ผู้หนึ่งย่างน้ำก้นผู้หนึ่งย่างก่อนผู้หนึ่งย่างน้ำก้นได้เห็ดผู้ย่างก่อนบ่ได้เห็ดไปแต่อย่างหัวแต่อย่างหัว แต่มาเข้าเดียวก็ได้หลายเลย เลิศแห้ง ดอกเห็ดมีแต่งามๆอืมอัน เขามาในป่านี่มืดมืดเนาะ ฮะ แมนกวางบ่ค่อยขึ้นมาดอกแถวนี่แย่งทาก แย่งทาก ซะส่วนใหญ่ ทากเต็มอยู่ โอ้ย เดือนกุมภานี่แต่ยากกับเดือนกุมภา โอ้ยเบิ่งดอกนี่เฒ่าแล้ว แต่เฮาเอาละอ่อนละอ่อนนี่นี่เฮาเอาละอ่อนละอ่อนนี่ เฮาเอาละอ่อนละอ่อนนี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง มาเข้าเดี๋ยวเก็บเอาเก็บเอาเดี๋ยว ย่างให้ทั่วก่อนเดี๋ยวสิผ้าตัดขาเด้อ ดอกนี้ก็เอาโลด โอ้ยบ่ได้เอาให้ทากินซะนี่เบิ่งเพิ่นกำลังกินเห็นบ่ พุ่นนะโอ้ย โอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกอวบอวบนี่ <laughs> ดอกอวบขาวจั๊วะเลย ดูสิคะนี่เห็ดงามบ่ งามขนาดเลย เห็ดแบบสวยจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งตีละโอ้ยดอกนี่แหม่ ปาดอ้วนอวบจนแตก ปุ่น ใหญ่คัก เบิ่งเอ้ยใหญ่แห้ง ผู้น้อยๆนะเพิ่นเป็นยังไงในแน่ภาคขึ้นป่า <laughs> บ่น่าเชื่อเนาะคนตะกี้เพิ่นเป็นคนนิ่งๆเนาะ ใหญ่ขึ้นมาจังได้จังอันนี้ เว้าเป็นสั่น เอ้ยพี่นะ เบิ่งห้อยเห็ด โอ้ดอก แต่ว่าส่วนมากเห็ดฝั่งน่ะมันออกบ่ค่อยหลาย อืม ดอกนี่เนี่ย มันเหลือแต่ขามันแต่ว่าขามันก็ กินแสบได้เนาะ มาตัดขากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเห็ดสามดอกนี่ สุดยอดเลยนะ ตัดขาแล้วก็สิเอาใส่กระตาหน่อย บ่บ่เอาจ้ะ ถือว่าหมาน ถือว่าหมานนะ เพราะว่าน้องเพิ่นสิกลับไทยเอา เก็บให้น้องไปอุ้ยดอกนี่วึงเอ้ย งามคัก นักพ่อมันแล้วเทิงงามเทิงอันอุ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยพูนะ ปาด จนแตกไหม จนแล้วแตกเขิบ นักบนักคิดเบิ่งเอา ดอกนี่ก็งามนี่เบิ่งติละ งามขนาดเลยอวบอ้วนขนาดเลย สุดยอดเลย ว้าวดอกนี้ ดอกนี้ขาเสียหน่อยนึง ถ้ามองได้มันเสียตัดออกหลายเนี่ยเด้อพี่น้องจ๋า นี่ได้แล้ว ปาดเห็ดงามขนาดเลยพี่น้อง สุดยอดความงามเลย เห็ดสวยมาก บ่ต้องล้างเด้อวึง อันตัดตัดออกดีๆแล้วก็ผ่าเลยคันสิเฮ็ดแนวนั้นนะ ถ้า
ล็อกประตูเลยบ่
อืมแม่นเพราะว่าถ้าล้างมันเสียนี่เฮาก็เอากระดานดอกได้มันเปื้อนก็เอามีมีแปรงบ่
นี่แปลง
เออเอาแปรงปัดปัดออก เพราะว่า มันมันสิได้บ่อมน้ำพอเฮาล้างปุ๊บมันอมน้ำปั๊บเลยเลย เพราะว่าเฮาไปกินเฮาก็ล้างอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เฮาสิไปแกงเฮาก็ล้างอยู่แล้ว เฮ็ดดีดีตัว <laughs> อันแนวแปรงมันหลุดเสียซื่อๆเพราะนั้นน่ะปัดอยู่ว่าซั่น แม่งหลายเนาะ โอ้ยยุงไหมมันยุงคืออหย่างนี่ ยุงแท้ๆล่ะ ดอกเห็ดเห็ดตุปุอยู่ แต่ว่าเสียดอกนี่เสีย ตัดออกหลายเติบ เสียแต่ทึ่งๆ
มีฮอดแมงอิหยังก็คล้ายๆบ้านเราแมงแมงอีนูนนี่แหมแมง
อัน แมนแมงกินูนหลายค่ะแมง
มากินเห็ด
พี่ก็พี่จอยเอิญอันแมงกินูนข้อสั่น
เบิดเป็นเคย
เพิ่นดุดกินว่าสั่น แล้วก็บ่มีข้อไปแต่อยากหัวว่าสั่น ข้อสั่นๆอือ เบิ่งดอกเห็ดป่านี่สุดยอดอีหลีห่วย คือตัดอันนึกว่าตะของบ่ได้หลายได้หลายตัวละ
นี่ขนาดเกิดก็เป็นกวงเอาแค่เป็นโม่
หื วายเน่า ดอกนี่งามซื่อๆแต่ว่าเอาบ่ได้เด้อพี่น้องเน่า บ่ต้องเสียดายนะ ให้น้องเพิ่นเพิ่นสิเอากลับไทย ตัดห้อยปากถากออก โอ้ยพุ่นน่ะถากนอนเฝ้าเลยเห็นบ่พี่น้อง ถากแล้วเฝ้ากินแล้วกำลังกินโอ้ย สั่งแม่งเด้ แม่งหยังดอกพี่น้องตอมอยู่นี่ ย่านแต่เป็นไอ้หิน ถ้าหินมันกัดแล้วมันเป็นแผลเป็น มันคัน มื้อนี้คนน้อยเลิกบ่ายสองบ่
จ้าบ้านฉัน
มื้อวานเลิกบ่ายสาม
เมื่อวานนี่อันที่จริงเพิ่นก็เลิกบ่ายสองนะแต่ว่าอั่นเพิ่นมาเฮ็ดโทรศัพท์ให้หนูหนีจากเรือนบ่ได้
อ๋อ
ก็เลยโทรไปบอกเขาว่าให้ก็เลยเลิกฮอดบ่ายสอง
อืม ได้ละบ่บัด ไวไฟ อะ
ได้แล้วทั้ง Wi-Fi ทั้งโทรศัพท์
อืม
ฮ่าฮ่ายุงเป็นอะตอมอยู่แท้น่ะ
จังว่ามันแล้วมันคือบ่ตอมหนูมันคือตอมผีเอา
ยุงล่ะยุงตัวน้อย
ก็ย่านมันกัดอยู่นี่ถ้ามันกัดแล้วมันแพ้ได้แพ้น้ำลายยุง
นั่นล่ะ
ดำ คันพอๆกับเห็บเลย เวลาพาลูกเข้าป่าตรวจเบิ่งดีๆมันสิเข้าหูเขาอ่อน
อืม นั่นเอาผ้าผ่าไปเปลี่ยนมัน
อืม
ว่าพ่อเขาว่าอย่างนี้จะพาลูกเข้าป่าหลายบักเห็บ
แม่นย่านบักเห็บย่านมันเจาะ มันเจาะบ่ปานใดย่านมันเข้าไปในหูในหยังหั่นนะ บ่ฮู้จักเอาออกคือเฮาเด้
แล้วเวลามันเวลาเห็บกัดมันมันขนาดเขาอาบน้ำมันยังไม่อยากออก ตัวน้อยๆน่ะ
นั่นล่ะ อืมก็เลยเลยว่า อันพาลูกเขาพาระวังเนี่ย ลางเทื่อมันเสี่ยงอยู่นำเสื้อผ้านำผมนำเผ้าเฮาเด้ เฮาเบิ่งมันบ่มีมันบ่
อืม
บัดนี้จักมันมาแต่ไสมาก่อเฮา ตอนเฮาอาบน้ำเฮาว่าเช็คดีแล้วได้มันสงสัยมันอยู่ในผมเนาะ
อืม
ลี้อยู่ในผม
แสดงว่าเห็บป่านี่กำลังสิออกได้ฝนตกเลย
กำลังสิออก ออกพันได้สุดดอกนี่ออกกำลังออก ฝนตกลงมามันก็สิออกเรื่อยๆนั่นล่ะ
ป่าบ่ใหญ่ปานใดเด้อป่าได้เห็ด
บ่ แต่ว่าหันเฮ็ดออกออกค่ะพ่อปานกันล่ะกับปลาหน่อย ดอกนี่จะสิได้บ่ได้โอ้ยได้เสย โอ้ยพี่น้องเอาล่ะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่มันมาแป๊บเดียวหล่นกระตาเพิ่นได้เพิ่นบ่ได้แถกของน้องนำจ้ะไปละอยู่ดีไม่แห้งสุขผู้สุขคนขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle Denmark เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพุ่นน่ะเบิ่งเอ้ยดอกนี่ตกแกงกินผู้เดียวก็อิ่ม